ห้องเรียนคณิตศาสตร์ป สอง นะครับ ก็มาฝึกทบทวนคณิตศาสตร์กันต่อนะครับ ข้อ เจ็ดสิบหก แบบรูปที่กำหนดให้มีความสัมพันธ์กันในลักษณะใด ข้อนี้เรามาดูความสัมพันธ์นะครับของรูปที่กำหนดมาให้นะครับ รูปแรกนะครับ สีเทา รูปที่สองก็สีขาว รูปที่สามก็สีดำ รูปต่อมาก็เป็นสีเทาอีกครั้งหนึ่งนะครับ รูปต่อมาก็เป็นสี สีขาวนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็สีเทานะครับ สัมพันธ์กันในลักษณะใด รูปร่างก็ไม่ใช่นะครับ สีนะครับใช่ ขนาดไม่ใช่แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นวงกลม คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คือข้อขอนะครับสี่ข้อ เจ็ดสิบเจ็ด รูปถัดไปคือรูปใดนะครับ เราต้องสังเกตนะครับ แบบรูปที่กำหนดมาให้นะครับ รูปแรกนะครับ ชี้ไปทางด้านนี้นะครับ รูปที่สองก็ชี้ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็รูปที่สามก็จะเป็นรูปลูกศรสองทิศนะครับ ต่อไปก็จะเริ่มชี้ไปทางด้านซ้ายนะครับ ชี้ไปทางด้านขวา แล้วก็ลูกศรสองทางนะครับ ก็จะแบ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็รูปถัดไปก็ชี้มาทางด้านซ้าย รูปต่อไปก็คงเป็นรูปรูปนี้นะครับ ซึ่งคำตอบก็จะต้องเป็นรูปของข้อขอไข่นะครับ เราลองแบ่งนะครับเป็นกลุ่มๆนะครับ จะได้เห็นชัดว่ารูปถัดไปคือรูปใดนะครับ ข้อ เจ็ดสิบแปด พิจารณาข้อความต่อไปนี้ข้อใดถูกต้อง หนึ่ง สามบวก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 สาม สามบวกกันห้าครั้งมีค่าเท่ากับ สิบห้า ฝั่งขวาห้าคูณสามซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบห้าเหมือนกันนะครับ ก็บอกว่าทั้งสองข้างทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาเท่ากันนะครับ เราคำนวณแล้วถูกต้องนะครับ แสดงว่าข้อหนึ่งถูกต้องนะครับ ข้อสอง ข้อสอง หกคูณเจ็ดเท่ากับห้าสิบสี่ใช่ไหมครับ หกคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบสองนะครับ ซึ่งไม่ใช่ข้อนี้ก็จะผิดนะครับ หกคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบสองนะครับ ไม่ใช่ห้าสิบสี่ข้อคอนะครับ เปลี่ยนจากข้อคอกลายเป็นตัวเลขสามนะครับอันนี้ก็พิมพ์ผิดนะครับ สามคูณสองน้อยกว่าสองคูณสาม สามคูณสองมีค่าเท่ากับหก สองคูณสามก็มีค่าเท่ากับหกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเครื่องหมายอันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องหมาย เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงผิดโจทย์ถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับข้อที่ถูกต้องคือข้อ กนะครับ ข้อหนึ่งเท่านั้นที่ถูกต้องนะครับข้อเจ็ดสิบเก้า สิบสองคูณแปด กับยี่สิบสามคูณเจ็ด นำผลลัพธ์มารวมกันจะมีค่าเท่าไหร่ นะครับ เราหาชุดแรกครับ สิบสองคูณแปด สองคูณแปดเท่ากับสิบหก ใส่หกทดหนึ่งนะครับ หนึ่ง คูณแปดเท่ากับแปดรวมกับทดอีกหนึ่งเป็นเก้า เก้าสิบหกหรือถ้าเกิดว่าใครที่ท่องแม่เลขได้ท่องสูตรคูณได้นะครับ สิบสองคูณแปดจะเท่ากับเก้าสิบหกนะครับเขาต้องการนำมาบวกกันนะครับ ชุดที่สองก็ สามคูณเจ็ดเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่งทดสอง สองคูณเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่รวมกับทดอีกสองเป็น สิบหกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเก้าสิบหกบวกด้วย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครับก็จะมีค่าเท่ากับ อ่ะบวกเลย บวกกันเลยนะครับหกบวกหนึ่งเท่ากับ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด แล้วก็เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งนะครับ หนึ่งก็ดึงลงมานะครับหนึ่งรวมกับทดอีกหนึ่งเป็น สอง คำตอบคือสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับก็จะตรงกับข้อขอนะครับข้อแปดสิบ ข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้องนะครับมาฝึก การคูณกันนะครับข้อกสามคูณสามเท่ากับเก้า สี่คูณสามนะครับเท่ากับสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า น้อยกว่า ชุดหลังเจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่งนะครับ สามคูณสองเท่ากับหกรวมกับทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด หนึ่งร้อย ยี่สิบเก้าน้อยกว่าเจ็ดสิบสี่จริงไหมครับก็ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก็ต้องมากกว่าเจ็ดสิบสี่นะครับข้อนี้ จึงถูกต้อง นะครับ เลือกข้อกอได้เลย